ก็เป็นปกติอยู่นะลูกนะ แต่ว่าพอมารู้บุญรู้บาปรู้ดีรู้ชั่วไม่ว่ามนุษย์ไม่ว่าวิญญาณ ก็ถ้าพูดถึงผู้มีบุญก็จะหาวิธีหาทางออกที่ดี ช่วงที่เรายังไม่รู้บุญรู้บาปรู้ดีรู้ชั่วก็เป็นอีกแบบหนึ่งเราก็อยู่ตามโลกตามสงสารเป็นปกติ แต่เมื่อเราพวกเรารู้ดีรู้ชั่ว เราก็จะหมดสภาพทันทีว่าอ๋อนี่มนุษย์ต้องเป็นอย่างนี้นั่น ไม่ใช่ว่าจะอยู่งั้นต่อไปอยู่งั้นต่อไป ผู้มีบุญย่อมมีอยู่ ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบาก อยู่ทางโลกนี่ไม่รู้เรื่องอะไร แต่เขามีบุญที่หนุนไว้อยู่ พุทธเจ้า จึงอุบัติขึ้นด้วยเหตุนี้ไง ดอกบัวพวกนี้ในว่าเป็นดอกบัวเหล่าที่สาม พวกเนยยะ ไม่ใช่พวกทัพปรมะ พวกนี้เพียรพยายาม เหมือน ที่จะ เป็นดอกบัวผุดโผล่ขึ้นมาจากโคลนตมให้ได้ ถ้ามีคนเห็น เขาก็จะรักษาดอกบัวเหล่านั้นดอกบัวเหล่านั้นก็ค่อย เติบโตขึ้นมาเรื่อยเติบโตขึ้นมาเรื่อยจนพ้นน้ำในที่สุดนั้น พุทธเจ้าถือว่าการสอนพวกนี้ต้องดูแลรักษา ผู้นี้ย่อมมีบุญอยู่ไงยกเว้นพวกวัฏปรมา งั้นการสอนสัตว์โลกนี่ จึงสอนไปทุกจุดเลยพระพุทธเจ้านี่ สอนให้คนรู้ บุญรู้บาปรู้ดีรู้ชั่ว ผู้ที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังพอมีบุญไงลูกบุญที่ เป็นเชื้อเดิมมาตั้งแต่ในอดีต ไม่เคยได้ยินได้ฟังในสมัยปัจจุบันหรือได้ยินได้ฟังอยู่แต่ว่ามันยังไม่ลึก พอได้ยินได้ฟังที่มันลึกลับซับซ้อนและก็รู้เห็น ตามนั้น เขาก็จะเกิดกายใหม่และเกิดกายหาทางออกของเขา เหมือนดอกบัวที่กำลังจะพ้นโคลนตมขึ้นมานั่นแหละ มีคนดูแลรักษาไม่ให้พวกเต่าพวกปูพวกปลาไปทำลายไปฉีกกิน มีผู้ดูแลรักษาผู้ดูแลรักษาก็คือใครก็คือหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า นั้นส่วนมากพวกเนยยะพวกนี้จึงมีมากในสมัยปัจจุบัน พ่อแม่ครูผู้เลิศ หลังพุทธปรินิพพานมาเรียกว่าพระอรหันต์ เพียรพยายามเพื่อตามรอยพระพุทธเจ้าพ่อแม่ครู สอนสัตว์โลก พอรู้ว่าพวกเนยยะมีมากกว่าอุคติตันยูวิปติตันยู พวกดอกบัวที่ กำลังที่จะดิ้นรนขวัญขวายขึ้นมานี่คือเขาไม่ยอมหยุดนิ่งไงดิ้นรนขวัญขวายแล้วก็เพียรพยายามช่วยพวกนี้ให้ได้ พอพวกนี้มาสัมผัสเรื่องบุญเรื่องบาปรู้บุญรู้บาป เขาจะมีความรู้สึกนึกคิดใหม่ คิดว่าทางโลกมันวุ่นวาย ทั้งที่เขาเคยอยู่มาก่อน ก็เขาเคยอยู่มาก่อนตั้งแต่ไหนแต่ไรมาทำไมเขาไม่มีความรู้สึกว่าวุ่นวาย ไม่มีความรู้สึกว่ามันขัดข้องเป็นปกติ ก็เพราะว่าเขาเคยอยู่ในโคลนตมมาก่อน ยังไม่ได้โผล่ขึ้นมาจากโคลนตม มีผู้ที่ดูแลรักษาสามารถที่จะขึ้นจากโคลนตมได้แล้วจึงทราบว่าโคลนตมไม่น่าอยู่ น้ำที่ใสสะอาดนี่สิน่าอยู่นั่นเรื่องของเรื่องมัน ดอกบัวเหล่าตรงดอกบัวเหล่าที่สามนั่น จึงรู้ว่า สิ่งที่ตัวเองนอนเนื่องอยู่มันเป็นโคลนตมที่สกปรกโสโครก เหมือนถ้าเปรียบจะมาก็เหมือนกับพวกหนอนชอนไชมุดคูดนั่น พอขึ้นมาเห็นน้ำที่ใสสะอาดเริ่มที่จะเห็นน้ำที่ใสสะอาดขึ้นมาเรื่อยๆเริ่มเห็นที่แสงสว่าง ของแสงเดือนแสงดาวแสงอาทิตย์เมื่อพ้นน้ำขึ้นมา ยิ่งตะเกียกตะกายขวัญไป บุคคลกลุ่มนี้ก็หายากมากเหมือนกัน แต่ผู้ที่ดูแล้วเพิกเฉยและมุดจมลงไปในมุดในคูดอีกในโคลนตมอีก เหมือนพวกปลาไหลนี่ที่มันน่าเกลียด มุดอยู่งั้น เหมือนพวกนอนจรใจมุดคูดมุดอยู่อย่างนั้นไม่ยอมคืนมาไม่ยอมขึ้นมา คิดว่าโคลนตมนั้นน่าอยู่กว่าน้ำที่ใสสะอาด พวกวัฏปรมะย่อมเป็นอย่างนั้นไง แต่พวกเนยยะ เห็นว่าโคลนตมนั้นไม่น่าอยู่สกปรกโสโครกผู้นี้ไงลูกนี่ที่พระพุทธเจ้าเพียรพยายามบอกแล้ว บอกเล่าสอนแล้วสอนเล่า เพียรพยายามแนะนำคำสอนด้วยความเมตตา จนดอกบัวนี้เติบใจขึ้นมาสูงใหญ่ขึ้นมาจนพ้นน้ำและบานที่สุด คือจึงทรงมรรคทรงผลขั้นสูงสุดเรียกว่าอรหัตผล พวกนี้เจ้าพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งจริง สิ่งที่ ไม่ดีที่กระทำไว้ตั้งแต่ก่อนทิ้งเท่าที่จะทำได้ หายากมากนะลูกนะ พวกเนยยะก็ยังหายากมากในปัจจุบัน ไม่ต้องไปพูดถึงอุคติตันยูวิปติตันยูผู้ที่บอกสอนเพียงนิดหน่อยแล้วก็สามารถเข้าสู่คุณงามความดีได้ อยู่ทั้งโลก การอยู่ทั้งโลกนี่ ถ้าผู้มีบุญจริงๆจะมีสติกำลังปัญญาหาทางออก ยกเว้น ผู้ที่มีบุญไม่มาก รู้ว่าคิดว่า โคลนตมน่าอยู่ดังที่พ่อพูดให้ฟัง แต่ถ้า จิตนั้นได้สร้างสมอบรมบารมีมาตั้งแต่ในอดีต เมื่อเห็นน้ำที่มันใสสะอาด จิตนั้นก็จะทราบถึงบุญกุศลตั้งแต่ก่อน รู้ก็ตามไม่รู้ก็ตามภายนอกแต่ภายในเขาสัมผัสของเขาโดยอัตโนมัติ แล้วภายนอกก็ส่งผล ทำให้ความรู้สึกนึกคิดเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม เห็นทางโลกวุ่นวายขัดข้อง ไม่มีความสุข มุ่งหน้าเข้าสู่สถานที่ที่มีความสุขก็คือวัดวาอารามที่มีพ่อแม่ครูผู้ทรงอาจทรงธรรม ที่พูดพ่อหมายถึงหลวงพ่อตั้งพ่อหมายถึงพ่อหลวงปู่ตั้งแต่ที่ไปครองฆราวาสอยู่ ตอนแรกก็ไม่ทราบ ว่าทางโลกนั้นมันวุ่นวายมันขัดข้อง ก็อยู่นั้นตั้งแต่เกิดอยู่กับพ่อกับแม่วงศาคณาญาติ ไม่มีความรู้สึกว่าวุ่นวายขัดข้อง อยากโตเติบโตขึ้นมาก่อนอยากมีลูกมีเมียที่ดีสร้างฐานะที่มั่นคงต่อไป ไม่คิดว่าวุ่นวายขัดข้อง ไม่พอใจก็ดุด่าว่ากล่าวกันทะเลาะเบาะแว้งกันไม่มีความรู้สึกนึกคิดเลยว่าวุ่นวายและขัดข้อง แต่เมื่อ เข้าประพฤติปฏิบัติธรรม ศึกษาหาความรู้ในหลักคำสอนจิตเริ่มที่จะฝักใฝ่คุณงามความดีเริ่มที่จะพบน้ำที่ใสสะอาด บริโภคน้ำขุ่นมานาน เมื่อจิตมาเห็นน้ำใสสะอาด ได้บริโภคน้ำใสสะอาดเพียงนิดหนึ่งจึงทราบว่าน้ำที่ใสสะอาดมีรสชาติดี ไม่มีโรคไม่มีภัย แยกแยะจึงแยกออกได้ว่า สิ่งที่ได้ประพฤติปฏิบัติมานั้นวุ่นวาย ขัดข้องหาสิ่งที่มีความสุขไม่ได้ กินน้ำทุกวัน กินน้ำที่สกปรกโสโครก เปื้อนด้วยโคลนตมอยู่ตลอดกับ ว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งดี แต่เมื่อได้ขยับ มาบริโภคน้ำที่ใสสะอาดกลับมีความรู้สึกว่ามันอร่อย สบาย ในท้องสบายในกายและสบายในใจความแตกต่างก็เลยเกิด นั่นแหละผู้ที่ยังไม่พบหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าก็เช่นเดียวกัน อยู่ทางโลกก็มีความรู้สึกว่าวุ่นไม่วุ่นวายไม่ขัดข้องอยู่อย่างนี้กินเหล้าเมาสุราเที่ยวเตะเฮฮา ไม่มีที่สิ้นสุดแต่เมื่อบุญเก่า ที่ได้สร้างสมบารมีมาตั้งแต่อดีตมีมากส่งผล ก็ทำให้บุคคลกลุ่มนั้นที่ไม่ดีกลับกลายเป็นคนดีขึ้นมา ผู้นี้จะสามารถที่จะทำตัวเองให้ตลอดรอดฝั่งเพราะรู้ดีรู้ชั่วรู้น้ำขุ่นรู้น้ำใส พระพุทธเจ้ายกย่องสรรเสริญพวกกลุ่มนี้มากว่าการละชั่วทำดี การละชั่วทำดีนั้นเราตถาคตยกย่องสรรเสริญแต่ถ้าพวกเธอ ละดีทำชั่วไม่ยกย่องสรรเสริญ พระพุทธเจ้ายกย่องสรรเสริญการละชั่วทำดีของพวกเรา ดีอกดีใจกับลูกถ้าพูดถึงพ่อจะมีความรู้สึกอย่างนั้น ยากมากนะลูกในสมัยปัจจุบันยากมากที่สุด ที่จะเห็นบุคคลเจกเช่นนั้น คือดอกบัวเหล่าที่สามนี่ยังหายากไม่จำเป็นต้องไปพูดถึงไง นั้นวันนี้ถือว่า เป็นวันที่มหามงคล